การฉลองครบรอบปีที่ สิบ World of Tanks มาจดจำช่วงเวลาที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรากัน เหล่าผู้เล่นรถถังที่ได้ออกรบมามากกว่า สองพัน ครั้ง จะได้เห็นมีการสวนเริ่มต้น ในการไป ไปกันเลย โอเค โอเค ไปต่อ ไปต่อ ไป ไปต่อ สงสัยน่าจะนับลงแล้วเนี่ย วันสำคัญ ในวันนั้นเราจะมอบหมายนะ รถถังวาเลนซ์วี แกล้งแม่งเลย
เอ้าจะชนกูไอ้เหี้ยกูไม่โอ๊ต ไอ้มุมกดกูไม่มีไอ้โอ๊ต
ดูแล้ว <laughs> แกล้งพี่ไงหมันไส้
เหี้ยหน้าหน้าเอาไปลงคลิปนะ
ก็เดี๋ยวลงไงว่างๆ โอ้ยใครยิงกับดักเนี่ย
โอ้ยโดน
ไม่โดน
บาร์บี้เหี้ย
หมายหมายความว่าไง
โอ้ยเฉียวหัวกู
โอ้ มันไม่โดนอ่ะ ใครมันมา
ครึ่งโหลด คนแรง
โดนใครยิงอ่ะ
ไอ้นั่นในทียี่สิบเก้า
อ่ะยิงได้ละ นิดเดียวนะ อย่ามานิดนิดเดียว
มึงติด <laughs> มึงติด สวย มึงสวย
อ้าวอะไรอ้าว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 มาตอนไหนอ่ะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย เออช่างเถอะ
เออเรากันนะ มันอยู่ยังไงวะไม่ถูกยิงสักนัด
ไม่รู้ก็จอดอย่างนั้นน่ะ จอดไหนก็จอดแบบนั้นแหละ มันก็คือก็จะเอาปะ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 
กูโดนเต็มกำบาล
อ้าจะปะปะเราไม่เอา
แน่น
กรีดทำไมล่ะโอเดอร์ โอ้จะไม่ไม่น่ากินเลย นี่นี่นี่เขาเล่นเป็นเขาเล่นกันอย่างนี้นี่พี่ นี่นี่ดูไว้ดูไว้ดูไว้เป็นซิมเพิล มาดิใครก็ปกก็จะโอ้โห ฮะ
ไอ้นั่นจะไหมเพนเซอร์เพนเซอร์ใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่สี่สี่สี่แพนเทอร์อะไรวะ
เออเพนเซอร์สี่
อืมแพนเทอร์งงเลย เอาเทียร์เจ็บไปจาก
เพนเซอร์เพนเซอร์สี่
กับพี่พูดแพนเทอร์อะผมได้ยินแพนเทอร์ยังจะ
โทษโทษเนาะ จุดแก้มัน
<laughs> ยังยัง
เฮ้ยโจรมาโอ๊ต
กันไหนอ๋อ
Okay.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
งาน
อ้าวพี่
ทีมพยา
พี่พี่หนีไปไหนอย่าหนีผมดิ เพ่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 นี่นี่นี่มานี่มานี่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 
มันจอดรอมันจอดรอไอ้โอ๊ตมันจอดรอ
โอ้โห
เอ้าหน้าก็มา
อ้ายไม่ไหว
เห็นว่าที่เจ็ด sniper
แต่ตอนเนี้ยพี่ช่วยเพื่อนก่อนไหม
ไม่ไม่
ไม่ไม่และลงปะโทพี่เออโอ้ไม่ช่วยลูกหลานเลย โอ้ย โอ้โห ไม่เอาไม่เอาก็จะไม่
ชุดก่อน
พี่เอาคันนั้นเอาคันนั้นก่อนเร็ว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 เฮ้ยพี่บังเอิญ
อือโอ้ย
อ้าจ้า
เอาสี่สิบ บุกวัด
จานไม่ช่วยผมเลยจานจานเล่นอะไรของจานเนี่ยโอ้โหคะแนนมาอย่างดีแล้วแต่พี่อะ <laughs> ใจร้าย <laughs> รู้สึกผมว่าต้องเล่นจริงๆแล้วแหละ
อ๋อ
เล่นแบบจริงจังแล้วแหละ
อะไร จริงจังอะไรคันไหน
คันเนี้ยผมว่าต้องจริงจังแล้วแหละ
รถแพนเซอร์หนักไหมวะ
ว่า แพนเซอร์
หนัก
เฮเซอร์
เออมาช่วยดันสองคันเลยวะ
<laughs> เอาจริงดิ อ่ะหนึ่งสองไป
ไป
เออเร็ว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 
เฮ้ยตกกระตีนตกกระตีน
เออ เออมันยิงไม่ได้
ตกตีนตกกระตีน
เร็วเร็วเร็ว <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ตั้งรับคันเดียวได้ไปเลยมึง
อ่ะ
ไปเลย
อ่ะพี่เออพี่ดันผมไว้
ไป
เอ้ยดันผมดันผมอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออเอออย่างนั้นอย่างนั้นเร็ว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 โอ้จอดจอด
ไป ไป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  ไปไม่ถึง
เร็ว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 เฮ้ยเอ้ยพี่หยุดหยุดหยุดตรงนี้แหละยิงได้
ไอ้เหี้ยกูแบบ ไม่ต้องหยุดไปเลยไอ้โอ๊ตไป
ไม่มัน ยิงได้อยู่ยิงได้อยู่
ไปเร็วมึงดันไปเลย
แล้วพี่ยิงได้เปล่าเร็วเร็วเร็ว
เออยิงได้แล้วเด้อ
เร็ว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 ไอ้คันนี้มันสู้ไม่ได้หรอกเอออย่างนั้นแหละโอ้โหพี่เอาไงดีพี่เอาไงดี
ไปต่อ
ไปต่อเหรอ <laughs> ไปต่อเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ็ม
ไม่น่าไหวมั้ง
ไอ้เหี้ยลูกทอง
ไม่น่าไหวมั้งโอ้โหตายตายแล้วมันเล่นลูกทองพี่
โอ๊ตสวัสดหน้าสวัสดหน้า สวัสดหน้าสวัสดหน้า
อ่ะอ่ะ สะบัดหน้าแล้ว เฮ้ย
สวัสดหน้าเร็วอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่ง
เฮ้ยพี่พี่พี่ซ้ายซ้ายเอาซ้ายก่อน ซ้ายซ้ายพี่เล็งซ้าย
เออ
อีกโหมันเด้งเด้งไปต่อไปต่อพี่
ไม่ต้อง
ไปต่อ <laughs> เร็วเร็วเร็วเลย
มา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 เดินมาต่อ
เฮ้ย พี่พี่ยิงได้ไหมยิงได้ไหม
ยิงไม่ได้
อ่ะผมยิงได้อีกนัดนึง เอออย่างนั้นแหละ
เออไปไปไป
ดัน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  <laughs> ไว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 โอ้โหอย่างลุ้นอย่างลุ้นเฮ้ยวาเลนเทียพี่ขวา
เดี๋ยวจอนลงเลย ข้ามข้างหลังข้างหลัง
ขวาขวา ลูกทองลูกทอง โอ้โหพี่ต้องช่วยกันยิงเลยคันนี้
เดี๋ยวอีกเลยอีกเลยเราหันข้าง
เอ้ย
อุ้ยเอ็ด
เอาไงดีวะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้
นั่นต้องดันไปด้วย ดันไปยิงไป
โอเคดันไปยิงไป
โอ้โหหกเจ็ดแม่งก็ยังพยายามยิงเนาะ
ตามนั้น <laughs>
เบี่ยงซ้ายหน่อย
โอเค ฮะเบี่ยงซ้ายเหรอ
ไม่ไม่ไม่ถึงผมมาเบี่ยงซ้าย เดี๋ยวพี่ก็ โอ๊ย อื้อหือพี่ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วตาย
ผมเออ
เหี้ยไอ อาร์ บี เอส เอ็มแม่งกวนตีนใช่ไหม
แต่ไม่มีใครเออ
เอ้าจอนอยู่นู่นแล้ว
ไม่มีใครกล้ามาได้เลยนะ เอาจริงๆเออ
อย่างมันเมื่อกี้
Day two.
มา Final Test เริ่มได้
We've damaged them. Enemy armor is hit. Penetration. Enemy is hit. We've damaged them. Enemy armor is damaged. Penetration. We've damaged them. Penetration. All right. Enemy is hit. We've damaged them. Enemy up. Penetration. Observation device is damaged. We didn't even scratch them. Enemy is hit. Target acquired. We're immobilized. Penetration. We've had it. Everybody out.
No!
กิจกรรมครบรอบ สิบ ปีของ World of Tanks ได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม โดยเงื่อนไขของกิจกรรมมีอยู่ สอง ภารกิจ ข้อมูลของ สอง ภารกิจนี้ผมจะแปะไว้ให้นะครับผม เมื่อทำสองภารกิจได้อย่างสำเร็จแล้ว คุณก็ได้รับรถถังพิเศษหนึ่งคันไว้ฟรี นั่นก็คือรถถังเบาอังกฤษเทียร์หก เอ สี่สิบหก ครับผม วิธีการได้ครอบครองมันนั้นมีอยู่สองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่ง การทำภารกิจสองภารกิจที่เขาได้มอบหมายในครบรอบ สิบ ปีนั้นให้สำเร็จ วิธีที่สอง การเก็บเหรียญครบรอบให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ เพื่อที่จะสามารถแลกซื้อได้ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะครับผม ต้องขอโทษ ทุกๆคนด้วยนะครับที่อัพคลิปช้า เพราะว่า กว่าจะหาเวลามาตัดต่อคลิปได้นั้นก็ค่อนข้างใช้เวลาไปประมาณหนึ่งเดือนกว่าเลยนะครับผม <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับผม สำหรับในคลิปต่อไปนั้นจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามชมได้เลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน